สวัสดีครับ อาการสวิตช์หลวมนะครับ กดแล้วเด้งเลยครับ เด้งขึ้นมาเลยครับ อันนี้เป็นอาการหลวมครับเป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้เลยนะครับ มันเด้งออกมานะครับ ทั้ง4สวิตช์เลยครับ เบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3หลวมหมดหลวมทั้งหมดเลยนะครับ มันหลวมทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะต้องทำการ ซ่อมสวิตช์นะครับโดยการใช้ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนในการทานะครับ สังเกตน็อตนะครับไอ้ตรงนี้มันจะไม่แหลมนะครับ เพราะว่าเวลาหล่นไปเนี่ยมันชอบตั้งขึ้นนะครับถ้าแหลมเนี่ยทิ่มตีนทะลุเลยนะครับ เขาก็ทำเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้นะครับ จากนั้นตรงนี้จะถอดยากสักหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ เราต้องกดเดือยตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ตบนะครับ กดเดือยลงไปแล้วตบครับ ตบให้มัน มันก็จะออกแล้วนะครับ มันทั้งหมดมีทั้งหมด3เดือยครับ มันก็มีเดือยล่างนะครับ เดือยล่างแล้วก็ทำเช่นกันครับ กดเดือยขึ้นมานะครับ กดเดือยแล้วก็ตบออกมาครับ ต้องใช้ตบนะครับ เพราะมันแน่นนะครับ ตรงนี้ก็มีเดือยอีกเดือยนะครับ ทั้งหมดมี3เดือยครับ แล้วก็ทำการตบออกมาครับ นี่เดือยที่3ครับ จากนั้นเราก็ตบออกไปครับ มันก็จะออกอย่างง่ายดายนะครับ ถ้าไม่ตบนะจะไม่ออกนะครับ มันแน่นนะครับ มันมีเดือยทั้ง3เดือยนะครับ จากนั้นเราก็เอาสายไฟออกครับ ออกจากฐานตรงนี้นะครับ เวลาใส่กลับเข้าไปเราก็ต้องใส่เข้าไปในฐานนี้เหมือนเดิมนะครับ การถอดจะยุ่งยากสักหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการถอดน็อตนะครับสังเกตน็อตเนี่ยจะเป็นทู่ๆหมดเลยนะครับ น็อตนี้ก็เป็นแบบทู่ๆนะครับ ก็ดีครับ เพราะหัวมันใหญ่นะครับ เวลาตกมันจะตั้งขึ้นนะครับแล้วจะทิ่มทะลุตีนเลยนะครับ อันตรายครับ ตรงนี้ทางเรียบๆนี่ก็จะอยู่ภายในครับ ส่วนทางหยาบๆนี่จะอยู่ หยาบๆนี่จะอยู่ภายในครับไอ้เรียบๆน่าจะอยู่ภายนอกนะครับ เอาสวยงามไว้ข้างนอกครับ คูขาเอาไว้ข้างในครับ จากนั้นก็ทำการถอดสวิตช์ครับ สังเกตน็อตว่าจะเหมือนกันด้วยนะครับทำให้ง่ายต่อการใส่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีงงนะครับ ใส่น็อตผิดผิดถูกๆไปอีก อันนี้น็อตจะเหมือนกันเลยครับ ก็ดีครับ เป็นความสะดวกนะครับ ในการถอด ไม่ต้องจำน็อตเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็ดึงออกมาครับ สามารถซ่อมได้เองครับ จะซื้อซิลิโคนนะครับ กับปืนนะครับ ซื้ออย่างถูกๆก็พอครับนี้ เราจะต้องดูนะครับว่ามันจะต้องมีลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเราใส่ผิดนะครับ ใส่ผิดนะเราจะประกอบกลับไปไม่ได้นะครับเพราะมันจะติดนะครับ เราจะต้องดูและจำลักษณะของมันนะครับเบอร์0จะเป็นตัวเล็กสุดครับ เบอร์1ก็ใหญ่สุดเบอร์1เบอร์0เล็กสุดครับเบอร์1ก็ใหญ่ขึ้นมาครับเบอร์2ก็ใหญ่ขึ้นมาเบอร์3ก็ใหญ่สุดครับ เราจะต้องดูนะครับว่าต้องอยู่ในลักษณะใดนะครับถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวจะประกอบไม่ได้นะครับอันนี้คือซิลิโคนนะครับอันนี้เป็นของโซนี่ครับราคาแพงหน่อยนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ราคาประมาณ180 บาทครับ ให้ซื้ออย่างธรรมดาก็พอครับอย่างธรรมดาก็ประมาณ70 บาทครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ถ้าหากว่าใช้ไปนานๆนะครับมันจะแข็งนะครับ มันแข็งไปแล้วนะครับเราก็ใช้สกรูไลแทงเข้าไปครับ แทงแล้วก็เอาไอ้ที่ว่ามันแข็งๆข้างนอกทิ้งไปครับ อันนี้มันเก็บไว้นานๆมันก็ไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ควักออกมานะครับไม่ควรเอามือสัมผัสนะครับเพราะว่ามันเป็นสารอันตรายนะครับ มันสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้ครับ แล้วก็เอาสกุไลนะครับแล้วก็ใส่ถุงมือซะหน่อยนะครับแหย่เข้าไปครับ อันนี้นะครับเขาสรรพคุณของเขานะครับคือแห้งภายใน15นาทีหรือ30นาทีนะครับเขาเขียนไว้นะครับแต่สำหรับการทำสวิตช์ตรงนี้รวมๆนี่นะครับ จะต้องใช้เวลาของผมนี่ใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมาดึงนะครับหลุดครับ เลยผมทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับประมาณ12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมงแล้วก็มาดึงใหม่ครับก็จะไม่หลุดแล้วครับ มันจะแน่นแล้วครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในซอกลึกนะครับ มันจะแห้งเฉพาะรอบนอกนะครับ รอบในมันกว่าจะแห้งต้องใช้เวลานานครับเพราะว่ารอบนอกมันแห้งไปแล้วมันปิดอากาศไว้ครับ เมื่อไม่สัมผัสอากาศมันก็จะแห้งช้าครับ ต้องรอ12ชั่วโมงนะครับ ของผมทำ12ชั่วโมงให้ใส่จระบีเข้าไปใส่ซิลิโคนครับ ซิลิโคนเข้าไปครับ จากนั้นให้เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วดึงขึ้นครับดึงขึ้นแล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่แล้วก็อัดเข้ามาใหม่นะครับจะได้แน่นนะครับอันนี้ผมใช้เที่ยวเดียวนะครับ อาจจะไม่ค่อยแน่นสักหน่อยนะครับแต่ก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าอยากแน่นก็ต้องทำแบบที่บอกนะครับใส่ลงไป1ครั้งนะครับ ใส่อย่างนี้ให้ซิลิโคนสัมผัสกับเหล็กก่อน จากนั้นก็ดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่ๆ ทำให้มันติดแน่นกว่าเดิมครับ ส่วนซิลิโคนที่โดนสปริงก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะซิลิโคนมันยืดหยุ่นได้อยู่แล้วครับ เราทำการใส่เข้าไปนะครับพยายามใส่ให้เข้าไปลึกๆครับแต่ถ้าหากว่า เอาเป็นเสียบเข้าไปเลยดีกว่าเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ มันก็จะทั่วเองนะครับแล้วเราก็ดึงมานะครับแล้วก็เอาซิลิโคนใส่อีกรอบหนึ่งก็เป็นอันว่าจบครับ จะดีกว่านี้เยอะครับ จากนั้นก็ต้องกดนะครับกดให้มัน ให้จับด้านล่างนะครับแล้วกดให้แน่นที่สุดนะครับให้มันสุดนะครับ ต้องให้สุดนะครับ กดอย่างนี้นะครับให้สุดนะครับ แต่ละอันแต่ละอันให้สุดนะครับ รุ่นนี้เขาทำพลาสติกหลวมนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นก็ทำการประกอบเข้าไปครับ ประกอบเข้าไปแล้วก็เอาน็อตใส่ครับ ต้องกดให้มันลงล็อกก่อนนะครับแล้วค่อยไขขันสกรูเข้าไปครับ ต้องดูให้ลงล็อกนะครับไม่งั้น จะไม่เข้านะครับ ตรงนี้เราต้องกดให้แน่นอีกทีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกแน่นนะครับ เราดึงดูนะครับว่าแน่นหรือไม่นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับก็ทำเป็นบ่วงไว้นะครับ ให้ใส่ลงไปในเสานี้นะครับ ใส่ไว้เพื่อ เวลาดึงนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับสายไฟ นะครับ เวลาดึงนะครับสายไฟก็จะไม่หลุดครับ จะติดเสานี้นะครับ ซึ่งจะไม่ทำให้สายไฟภายในขาดนะครับเวลากระชากนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตกลับเข้าไปนี่กระชากไม่หลุดนะครับติดเสาอยู่นะครับ น็อตก็จะมี3ตัวนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไอตัวฐานนี่กลับเข้าไปอีกครั้งนึงครับ ก็เอาสายไฟแหย่เข้าไปในรูในร่องนี้นะครับแล้วก็ดึงครับ จากนั้นนะครับก็สวมใส่เข้าไปครับ เรากดเข้าไปนะครับให้ดังคลิกนะครับ ให้กดให้ดังคลิกแล้วก็ต้องตรวจดูเดือยนะครับว่า ตบเข้าไปหน่อยก็ได้ให้มันดังคลิกนะครับ มี3เดือยนะครับตบให้มันเข้าล็อกทั้ง3เดือยนะครับให้เดือยมาล็อกไว้นะครับ ถ้าล็อกก็จะอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ มันล็อกไว้นะครับเพื่อการหลุดนะครับเราจะต้องให้เข้าล็อกทุกอันนะครับตรวจดู ทั้ง3ส่วนครับทั้ง3เดือยครับ จากนั้นก็ทำการประกอบเข้าไป นี่ก็น็อตยางนะครับกันเสียงดังนะครับ เวลาพัดลมหมุนนะครับ จะมี4ตัวแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับน็อต4ตัวครับ จากนั้นก็ลองดูครับอันนี้ผ่านไป12ชั่วโมงแล้วนะครับ ให้ผ่านไป12ชั่วโมงก่อนนะครับค่อยมาลองนะครับ งั้นเดี๋ยวมันจะเด้งหลุดออกมาได้อีกครับ เป็นนะว่าจบแล้วนะครับ ก็ซ่อมได้ครับซ่อมเองนะครับ ซ่อมง่ายๆครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ